สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ช่องวัดอมยิ้ม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเดิน ริมชายหาดนะครับ พาไปเดินริมเล่ไปเดินริมเล่ ไปเล่ยังเต้าเต้ามา ตามผมมาเลย ไปกันนะครับ ใช่ครับครับ ไป เดี๋ยวบันไดอยู่บันไดนู่นอีก มีคนเยอะมาก เรามี รักกัน ทุกความสัมพันธ์ น้ำ น้ำลงนะครับวันนี้น้ำลง น้ำลงมาใกล้มากเลย วันนี้น้ำน้อยนะครับ เออ วันนี้น้ำน้อยมากๆ
เธอจากไปอยู่กรุงหนุ่มบ้านทุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไหวไม่เคยคุ้นเครงกลัวเธอลืมคนกันเองกลัวเธอจะลืมไม่เทงและมองเชงกับเพลงปีซอไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปอยู่กรุงได้มีดุมเศรษฐีเข้ามาพนอถูกหลอกและมานั่งหน้างอกลางวันที่มันชี้ก็ถนัดเกี่ยวคอฮักคอไอ้เทงฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักฮักคอไอ้เทงคนกรุงเรียกลูกสองสั้นบ้านฉันเขาเรียกไอ้เทงโจรร้ายเคยตายน้องเนงเข้าปล้นถูกปืนบ้องเชงเทงเทงตัวไอ้เทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักฮักคอไอ้เทงวอนในเธอกลับมาหนุ่มบานาจะให้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่ว่าง
อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นร้านเฟี้ยวฟ้า' ยำแซ่บนะครับ บายคณามิวสิก เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง
เธอจากไปอยู่กรุงนุ่มบ้านทุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไหวไม่เคยคืนเพลงว่าเธอลืมคนกันเองว่าเธอจะลืมไม่เพลงละมองเชงกับเพลงปีซอไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปอยู่กรุงได้ดีหนุ่มเศรษฐีเข้ามาพนอถูกหลอกละมานั่งหน้างอรางวัลที่มันชี้ก็ธนัดเดียวคอฮักคอไอเทงฮักคอฮักคอไอเทงฮักฮักคอฮักฮักคอไอเทงคนกรุงเรียกลูกสองตันบ้านฉันเขาเรียกไอ้เทงโจรร้ายเคยตายน้องเนงเขาปล้นถูกปืนบ้องเชงเท่งเท่งด้วยเทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักฮักคอไอ้เทงวอนให้เธอกลับมาหนุ่มบานาจะให้ฟังเพลงเมืองปักใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่วังเวงคนใต้ต้องช่วยกันเองจบเพลงไอ้เทงหักคอหักคอหักคอไอ้เทงหักหักคอหักหักคอไอ้เทง
ทิ้งท้ายไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย